สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้า
กินข้าวยำแลงกันจ้ะพี่น้องนะคะกับข้าวมื้อนี้ก็สิมี กะเพราหมูสับค่ะง่ายๆนะคะ
แกงฟัก
แล้วก็ แกงฟักใส่ไก่ค่ะสดน้ำร้อนๆพี่น้องแล้วก็ มีออมไก่ค่ะ <laughs> คุณนายเอเขาทาเล็บค่ะส่วนดิฉันนั่งกินข้าวนะคะ กินข้าวเราก็สิได้อาบน้ำนอนตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเธอ
หกโมงทุ่มหนึ่ง
ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งพี่น้องแต่บ้านนอกมันก็ค่ำแล้วเนาะเอาลูกๆเข้ากรงหมดแล้ว ให้ พาไปขี่ไปเงี้ยวแล้วก็ ให้อาหารหมดแล้ว ฝนไม่ตกเลยที่อำเภอชัยภูมิ
สองเกือบสองอาทิตย์แล้ว
ฝนไม่ตกสองอาทิตย์แล้วค่ะ อัน เขาในนาก็จะเริ่มไปหมดละ เริ่มแห้งมันเลยต้องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ใส่สมือพี่น้อง กลัวกินข้าวไม่นั่งทาเล็บพี่น้องเอ้ย วันนี้อารมณ์อยากกินข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยในที่กินเนี่ยคืออันนี้ก็คือข้าวขาวไตแห้งที่ซื้อมากระสอบละพันร้อย หุงให้หมา
ไม่ได้มา
<laughs> กินข้าวกับหมาค่ะวันนี้ข้าวของหมาปกติผมชอบกินข้าวหอมมะลิเนาะ อร่อย นี่หลายสิกินมาหมดนะมือกับที่อุ่นกินอีกน้ำมื้อเช้าราดข้าวกินง่ายๆประหยัด ยุคเศรษฐกิจอย่างนี้แย่ค่ะ ประหยัดได้ประหยัด อาหารมื้อหนึ่งที่บ้านนอกเนาะถ้าออกไปกินก็ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว สองคนก็ประมาณเท่าไหร่แล้วเธอ อืม
คันออกบ้านรอบหนึ่งบ่ต่ำกว่าพัน
อืม ออกน้ำบ้านเราหนึ่งก็ทำกับพันพี่น้องก็ไม่ได้ยังได้ยังเทาะแยะบ่เป็นสาระบ่ได้อยากออกไปใดพี่น้อง แต่อยู่ในบ้านเดี๋ยวบ่เสียเงินไปใดหลาย คืออยู่แบบพอเพียงที่สุดนะฮะ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจของเรามันตั้งแต่โควิดเนาะสามสี่ปีแล้วมันก็ยังไม่ฟื้นอ่ะ นั่นแหละ ไม่ใช่ของเพราะว่าพี่น้องของกันยังพกเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแล้วยังแบบ ยังไม่ได้จัดแจงอะไรมากมาย ทำให้เป็นระเบียบ ตั้งแต่กลับมาอยู่ห้างยังไม่เข้าในเมืองเลยค่ะ ยังไม่เข้าไปซื้อของซื้ออะไรเลย ข้างนอกมันก็เสียงเด็กๆค่ะร้อง หมา
สายน้ำผึ้ง
เสียงสายน้ำผึ้งร้อง
ไม่งั้นก็ไอ้อ้วน
อืม ร้องอยากเข้าไปนอนด้วยแต่หนูไม่อยากเอาผมไม่อยากเอาเข้าไปนอนด้วยเยอะเพราะว่า มาขึ้นไปนอนน้ำกระเหยียดแข้งเหยียดขามาเต็มที่เลยพี่น้องแล้วตอนนี้มันก็ปวดขาอย่างมือสร้างใช่ไหม ตอนนี้บางทีเขาศูนย์เนี่ยปัญญาเมื่อคืนเขาก็สะเดิดดีดคาดีดท้วนหมาก็ติดฝาเลยพี่น้อง เวลาคนนอนเนาะมันก็จะมีสภาวะตกใจอย่างนี้ใช่ไหม วันอาทิตย์เราจะไปไหว้อะไรนะ
หลวงปู่บุญมา
ไหว้หลวงปู่บุญมาวัดปราสาทดินบอก
อืม
วันอาทิตย์พี่น้องจะไปไหว้หลวงปู่บุญมาเป็นพระเกจิอาจารย์ สายปฏิบัติเนาะ ที่ชัยภูมินะจ๊ะวัดปราสาทดิน ก็จะไปออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงนะ
ตีสี่
ก็จะออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ค่ะเพราะว่าจากนี่ห่างไปจากวัด จากหนองบัวแดงไป ที่นู่นก็ประมาณร้อยกว่าโลอยู่
ไม่ถึง
ถึง ยังไงก็ถึง ก็จะขับรถไปตีสี่แล้วไปใส่บาตรเช้า เดี๋ยวจะถ่ายทำบรรยากาศมาให้เบิ้งด้วยพี่น้อง กินมันอ่ะ
เดี๋ยวกิน
พี่สาวสุดที่รักก็นี่ค่ะทำกับข้าวมาวางไว้บนโต๊ะให้อุตสาห์สว่าง เอาขนุนมาดูเนี่ย ส่วนแม่ แกก็แกะขนุนลูก ลูกเบลเลอร์เลยแกแกะไว้ให้เราชอบกินของหวานตอนกลางคืน เรายังไม่ใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้เนี่ยเอาถ้วยชามแหย่ออกมาดูดิ แซ่บอยู่พี่น้องกินโชว์สิ
โซกินเนี่ย
อืม แซ่บอยู่
แค่นะ
เอา
เอาอ้วน
หยุดไม่เข้ามา ไม่เข้ามา
ไปกินข้าวกับตาเดี๋ยวนี้เลย
สมาชิกไม่ได้รับเชิญ <coughs> ขอน้ำขวดหนึ่ง สมาชิกไม่ได้รับเชิญก็จะเข้ามานะเจ้าคะ
ไป
นี่ค่ะไปออกข้างนอกไม่เอา
ไปกินข้าวกับตา
ลูกค่ะลูกหลายๆลูกสิบสองตัวน้าสิบสองลูกก็ได้
เอา
เพิ่นเคยเข้ามานอนน้ำซุมือ เดี๋ยวนี้น้ำเดี๋ยวนี้นะคะกินแบบนี้ค่ะ กินแบบอิ่มเดียวก็คือจบไปเลยสิแม่ มันต้องมานั่งตักนั่งอย่างขวดไผ่ขวดมันสิแม่ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วพี่น้องบ่ได้มานั่งกินน้ำฝนคือแต่ก่อนหรอดิเพราะว่าน้ำฝนซุมือเนี่ยกินบ่ได้ป้าอ้อยป้าอย่างเต็มอ้อมขางอ้อมแอมค่ะมีแต่สารเคมีบ่กล้ากินดอก อันผู้ให้อยู่ก็เรียกกินนี่สิแม่ วันอาทิตย์นี้ใครว่างไปเจอกันวัดที่ที่วัดปราสาทดินนะเจ้าคะ ไปเจอหลวงปู่สายปฏิบัติหลวงปู่ทองมา
บุญมา
เออบุญหลวงปู่บุญมา ชัยภูมิเราก็จะมีหลวงปู่สายปฏิบัติสองท่านเนาะ
สาม
เราสองคนก็ตั้งใจไปกราบตั้งใจไปทำไม่ได้แบบอาจจะไม่อาจเราถ้ามีบุญก็คงได้เจอท่านอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้หวังก็ต้องการไปใส่บาตรนี่แหละ มุกดาออกไป ออกไป ออกไปค่ะ นี่มุกดาค่ะที่เก็บมาจากสีคิ้วตัวนี้ อ้วนตับละ ลูกๆเราก็จะมาวุ่นวายในการกับเราเพราะว่าอยากไปนอนกับพวกเราค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะแพนให้ดูค่ะ เครื่องอบเล็บไม่มีค่ะ ต้องเป่าพัดลมธรรมชาติเลยเจ้าค่ะ <laughs> นั่งกันที่เล็บของน้ำเปลี่ยนสีเล็บของน้ำไปเรื่อยเพื่อตามภาษาของนางความสุขของนางเนาะ
ไปกินข้าวกับตาเดี๋ยวนี้
ตาหาข้าวให้กินเลยได้ลูกไปแม่
ไปแม่
อันนี้พูดกับน้องหมานะเจ้าค่ะแต่หมามันก็ติดเราอะเนาะหรือเราติดหมาไม่รู้เอาเก้าอี้ไปตันไว้ตัวหนึ่งก็พอนะมุกดาออกไป มุกเอาเก้าอี้เนี่ยไม่ยังลุ้นนะค่ะว่าฝนจะตกบอมฮ้อนพี่น้องเอ้าครับเอ้าก็จะมาเห็นสิออกเห็นไหมเอาก็จะมาเห็นละโงกสิออกแต่ก็อยากไปเก็บอยู่เด้แต่ก็ย่างงูกระบะ เมื่อนั้นไปลังเขาไปพุ่นจ้ะบ้านสัมมตาเออไม่ใช่ช่วยไปเปิดพ่องูแลบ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 งูกระบะอะค่ะที่ตอดคนแล้วตายอ่ะฉันก็ย่าฉันตายแล้วปะนี่ถ้าฉันตายเธอสิตานปอเต็กตึงไปรับรับฉันบนศพอ่ารับศพฉันบนภูเขาฉันก็สิแข่งก็ดื้อบ่สวยแล้วสิเมียก็เลยแบบเกิดภาวะความย่านขึ้นมาถ้าถ้าหนูตายปุ๊บก็ไม่มีคนเลี้ยงหมาไม่ดูแลคนดูแลครอบครัวเนาะก็เลยกลัวนิดนึงมันกับมวนอยู่พี่น้องมาเก็บเห็ดก็ได้ย่างกิโลนึงพ่อดอกนึงกับมวนแต่คราวนี้เรามาคิดแบบคำนวณบวกลบคูณหารแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไปแบบนั้นแล้วอะถ้ามันเกิดขึ้นอะไรกับเรามันอันนี้มันไม่แน่นอนนะเนาะความความเป็นความตายไม่แน่นอนถ้ามันเราไปเกิดเปิดพวกเสียงดังงูตกใจยังใช่ไหมว่องไว้ไว้ฉกใส่เฮาใช่ไหมตายอย่างเดียวกับกระเทยปลาแตกค่ะก็คือปลาแตกตายที่สมอลเล่เลยค่ะตายทั้งตายเทิงภูด้วยพี่น้องขั้นตายเทิงภูกับว่าหอบกับลงมาไม่ได้หรอกเพราะว่าไปแต่กับชะนีแกกระส่วนที่ได้เอาศพลงมาพูดละอันนี้ฉันก็บอกไปฉันเป็นคนคิดในทางลบไปก่อนเนาะเพราะว่าฉันก็กลัวตายก็ถ้าตายไปนั้นก็กว่าจะได้ศพเอาลงมาก็คือแบบเออนั่นแหละแข็งแกแดแล้วค่ะฉันวิญญาณฉันก็จะไปอยู่บนภูเขาสิเป็นยางไม่สวยๆสิเบ้าเนื้อหัวม่วนกันไปพี่น้องอันนี้ก็พูดถึงในอีกมุมเนาะที่บางคนอาจจะยังไม่ถึงคิดว่า ถ้าใครที่ไม่ได้กินบริโภคเนี่ย ก็ซื้อเอาเออก็ไม่ต้องไปก็ได้หรือถ้าใครอยากกินก็ซื้อเอาแบบอยากอยากซื้อร้อยนึงก็อิ่มอยู่พี่น้องบ้านเขาก็ได้ แล้วถ้าอยากไปม่วนนู่นน่ะก็คิดดีๆที่ไปอุปกรณ์อย่างถุงมือ ไม่เคลียร์อย่างให้พร้อมสิแม่ อืมนั่นแหละฉันวกมารู้เรื่องเห็ดได้เก็บเห็ดได้ไงเนี่ย <laughs> กินข้าวอยู่ดีๆรอฝนพี่น้องอยากให้ฝนตกแห้งๆเพื่อให้นอนหลับสบาย บ้านนอกเขาเนาะคันฝนตกใส่สังกะสีโซ่โซ่เนี่ยคือสิมีแห้งสิแม่ เยอะ เวลาฝนตกใส่สังกะสีค่ะ เวลาอาบน้ำยามคืนอ่ะนอนยามคืนอ่ะคือสิเย็นมีแห้ง เหมือนมันเป็นความทรงจำวัยเด็กอะค่ะ ที่ผมเชื่อว่าใครก็ช่างที่พัดพัดบ้านไกลถิ่นไปเนาะ มาอยู่กรุงเทพ จะไปมีตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรๆก็ช่างเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารไปนู่นทุกคนถ้ากลับบ้านมาแล้วมาอยู่ที่บ้านเราชนบทบ้านนอกเราเนี่ยเมื่อเวลาฝนตกเนาะรู้สึกว่าฝนตกมันใส่สังกะสีใส่หลังคาอย่างเงี้ย บรรยากาศขออนุญาตใช้คำหยาบค่ะแม่งโคตรฟินนะคะผมจะบอกเลยว่าโคตรฟิน แล้วมันจะรู้สึกว่าหลับลึกหลับดีแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย แห้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงกบอึด กบเขียดห้องจิ้งหรีดห้องพี่น้องแห้งสุดฟิน อันนี้มันไม่ได้เฟกเนาะมันก็คือเรื่องจริงว่าทุกคนที่เป็นน่ะ เคยเป็นบ้านนอกเด็กบ้านนอกอ่ะ จะได้รับ feel นี้แล้วจะรู้สึกแบบฟินแต่ถ้าผู้ใดไปอยู่กรุงเทพโดน เราลืมกำพืชเนาะอ๋อไม่เอากลัวกลัวคืออันนี้ก็คือดัดจริตพี่น้องสำหรับดิฉันก็รู้รู้สึกว่าดัดจริต นั่นแหละ
โอ้ยแห้งหลาย
หน้าฝนแต่ชัยภูมิฝนบ่ตกหนองบัวแดงฝนบ่ตกจ้าคือสิมีฉันกับเมียเนี่ยเป็นแม่แรงพี่น้อง <laughs> แต่ใส่กันสิเป็นมาดามกุ้งมาดามจัน เออ มาดามมัดนั่นแหละสิเป็นแม่แรงฉันว่านะ ตอนนี้น้ำหนักแปดสิบแล้วค่ะ แต่ก็กินก่อนนอนทุกมื้อเพราะว่ามีความสุขในการกิน ก็ขอให้ได้กิน ถ้าหลับแล้ววันนี้หิวอ่ะมันก็บ่ มันก็บ่หลับเนาะมันก็แสบท้องเนี่ย ถ้ามันสิอ้วนครับ อยู่ตรงไฮตรงห้ากับหมู่กับมาแล้วพี่น้อง ว่าได้อยู่ในสังคมที่แบบเลิศหรูอย่างแล้ว แต่พ่อกันคลิปไม่พี่น้องเนี่ยพอกินข้าวอีกจากประมาณหานาทีสิบนาทีก่อนจากพี่น้องเบื่อ ฝากติดตามพัตเตอร์ฝากกดติดตามเพจน้ำเด้อจ้ะ เพจน้องไม่เออช่องเนี่ยเนาะช่องสวรรค์บ้านนากระเทยปลูกกล้วยไม้เนี่ย วิถีชีวิตชนบทบ้านๆของกระเทยที่เคยอยู่กรุงเทพแล้วกลับมาอยู่บ้านนอกซะค่ะ แค่อยากเติมเต็มความรู้สึก หรือเติมเต็มชีวิตวัยเด็กที่มันขาดหายไปให้ได้กลับมาเต็มที่นั่นคือความสุขของเรานะจ๊ะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ good night นะคะ สวัสดีค่ะ